ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบทานสุกี้ยากี้ครับโดยเฉพาะสุกี้สไตล์กวางตุ้งนะฮะคือผลว่าเขารับประทานง่ายไขมันไม่เยอะนะครับแล้วก็สดชื่นดีด้วยครับพอเขาเป็นน้ำซุปก็จะรู้สึกอุ่นๆใช่ไหมครับวันนี้เราจะทำสุกี้ครับแต่สุกี้ของเราเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างเพราะผมจะทำให้เป็นคำคำนะฮะและอยู่ในสภาพของโรลเมนูนี้ชื่อว่าโรลสุกี้ครับ พูดถึงสุกี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวุ้นเส้นครับคนใช้วุ้นเส้นคุณภาพดีนะครับต้องบอกว่าวุ้นเส้นตัวนี้นะครับเวลาที่เรานำมาประกอบเป็นไส้เนี่ยนะครับเส้นของเขาเนี่ยเหนียวนุ่มเขาจะไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับที่สำคัญคุณผู้ชมลองดูสิครับเขาตัดมาให้เราแล้วครับเป็นท่อนขนาดกำลังดีเราจะนำไปแช่น้ำนะครับน้ำอุณหภูมิห้องนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำอุ่นนะครับแช่น้ำเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ นาทีก่อนครับซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมส่วนประกอบอื่นกันนะครับผมก็จะมีส่วนประกอบของผักกาดขาวนะฮะอันนี้เราก็ลอกออกเป็นใบๆไว้ก่อนนะครับเราลงไปลวกครับ ใส่ลงไปเป็นใบๆนะครับลวกไม่ต้องนานนะครับลวกพอให้เขานุ่มขึ้น แค่นี้ครับพอแล้วครับ แล้วก็นำมาใส่ชามน้ำเย็นครับ แป๊บเดียวจริงๆครับประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีเท่านั้นฮะวันนี้สุกี้ของเราจะทำเป็นไส้กุ้งนะครับ ผมจะบั้งตรงท้องของเขานิดหนึ่งนะฮะการบั้งไม่มีอะไรหรอกครับเพื่อทำให้เวลาที่เราไปทำสุกี้แล้วตัวเขาไม่งอนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นโรลกันแล้วส่วนที่แข็งๆตรงแกนด้านในนะครับเราตัดทิ้ง เสร็จปุ๊บเราก็จะมาใส่ไส้แล้วครับไส้ของผมวันนี้นะครับก็จะมีขิงช่าย มีแครอทครับผม ข้าวโพดอ่อนเราหั่นครึ่งครับ กุ้งนะครับ แล้วก็มีผักบุ้งนะครับ มาดูวุ้นเส้นของเรานะครับแช่น้ำผ่านมาประมาณสิบนาทีครับ เราใส่วุ้นเส้นเนี่ยครับลงไปตรงกลางแบบนี้นะครับเนี่ยฮะคือหนึ่งคำของเราครับม้วนให้เป็นโรลครับ เสร็จแล้วครับสุกี้โรลของเราหนึ่งคำแบบนี้นะครับม้วนเสร็จแล้วเราก็วางบนลังถึงครับ ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเตรียมตัวน้ำจิ้มฮะ สำหรับตัวน้ำจิ้มนะฮะผักชีสับครับผมซื้อน้ำจิ้มสำเร็จรูปตามซุปเปอร์มาร์เก็ตได้นะครับก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้สไตล์กวางตุ้งถ้าอยากทำเองเข้าไปดูเมนูย้อนหลังของเราได้นะครับที่เมนูสุกี้แห้งนะครับผลได้ทำสูตรของน้ำจิ้มไว้ครับงาด้วยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับอ้าวตอนนี้นะฮะสุกี้โรลของเราก็ใช้ได้แล้วเช่นกันว้าววุ้นเส้นของเราก็สุกดีส่วนประกอบทุกอย่างสุกครับเพราะว่าต้องบอกว่าพอเราใช้เนื้อกุ้งเนี่ยครับกุ้งเขาสุกง่ายฮะ ที่เหลือเราก็จัดลงจานสวยๆครับ เสิร์ฟร้อนๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเมนูม้วนนะครับและนี่คือโรลสุกี้ครับ คิดนอกกรอบได้นะครับแต่ขอให้อยู่ในกฎเกณฑ์นะฮะไม่ต่างกับการทำอาหารครับทำสิ่งที่แตกต่างแต่ขอให้ยังมีมาตรฐานที่ดีก็เพียงพอแล้วครับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะใกล้ชิดกับเรามากขึ้นสามารถติดต่อกับเราได้ทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยครับสำหรับแฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการของเราไม่ใช่เรื่องยากเลยครับกดตรงนี้เลยครับ